สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านบริส พริสโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนะครับได้มีการเสนอเกี่ยวกับการรับราชการทหารโดยสมัครใจชุดใหม่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของเยอรมนีไปสู่นโยบายต่างประเทศและกลาโหมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชเคยประกาศไว้ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแห่งยุคโดยทางด้านบริส พริสโตริอุสได้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อเสนอนี้กับผู้สื่อข่าวว่าแนวคิดนี้เป็นการรับราชการทหารแบบเลือกสรรซึ่งออกแบบมาเพื่อให้กองทัพสามารถเรียกเฉพาะคนที่เหมาะสมที่สุดและมีแรงจูงใจมากที่สุดสำหรับการฝึกอบรมทั้งนี้ผู้ชายทุกคนเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีจะต้องกรอกแบบสอบถามเพื่อประเมินความเหมาะสมและความสนใจในการรับราชการทหารส่วนผู้หญิงสามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ได้บังคับให้ต้องกรอกข้อมูลบริส พริโตริอุสระบุว่าจะมีการเลือกกลุ่มเพื่อทำการรวบรวมก่อนที่จะเลือกกลุ่มที่เหมาะสมที่สุดที่จะประกอบด้วยการรับราชการทหารขั้นพื้นฐานเป็นเวลา หก เดือนพร้อมตัวเลือกการรับราชการทหารโดยสมัครใจเพิ่มเติมสูงถึง สิบเจ็ด เดือนโดยสำหรับโมเดลนี้ตั้งเป้าที่จะเพิ่มจำนวนเยาวชนที่เข้ารับราชการทหารโดยสมัครใจต่อไปอีก ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนและเพิ่มอีก สองแสน คนในที่สุดซึ่งการเพิ่มกำลังสำรองเช่นนี้ก็เพื่อให้สามารถขยายจำนวนทหารได้อย่างรวดเร็วในกรณีที่เกิดสงครามบริส พริโตริอุสกล่าวว่านักวางแผนทางทหารคาดการณ์ว่าในแต่ละปีจะมีคนประมาณ สี่แสน คนต้องทำแบบสอบถามที่วางแผนไว้และจะมีผู้ชายประมาณหนึ่งในสี่ที่สามารถแสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมกับกองทัพได้ซึ่งตนก็คาดหวังที่จะเรียกเฉพาะผู้ที่ระบุว่าตนสมัครใจที่จะเป็นทหารเท่านั้นจะไม่มีใครถูกบังคับให้รับราชการทหารขัดกับเจตจำนงหรือว่าความเชื่อของตนกระทรวงนั้นพยายามมุ่งมั่นเน้นไปที่การเข้ารับราชการโดยสมัครใจแต่อาจมีองค์ประกอบบางประการทำให้ต้องเกิดการบังคับหากถึงเวลาที่จำเป็นทั้งนี้บริส พริโตริอุสได้ให้คำมั่นว่าจะเปลี่ยนเยอรมนีให้เป็นประเทศที่พร้อมทำสงครามเพราะสงครามระหว่างพันธมิตรด้านกลาโหมตะวันตกของนาโต้กับรัสเซียอาจเกิดขึ้นได้ใน ห้าถึงแปด ปีนี้เยอรมนีนั้นจำเป็นต้องอยู่ในฐานะที่สามารถยับยั้งการโจมตีได้ซึ่งสถานการณ์ภัยคุกคามขณะนี้นั้นแตกต่างจากเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นบริส พริโตริอุสได้กล่าวในรัฐสภาว่าเยอรมนีนั้นต้องมีความพร้อมในการทำสงครามภายในปี สองพันยี่สิบเก้า เพราะเยอรมนีนั้นไม่เชื่อว่าปูตินจะหยุดอยู่ที่ชายแดนยูเครนการเงินอาวุธและบุคลากรถือเป็นหัวใจสำคัญของการปรับปรุงสถานะของกองทัพซึ่งในกรณีฉุกเฉินเยอรมนีนั้นจะต้องเรียกทั้งผู้หญิงและผู้ชายในแนวป้องกันที่สามารถปกป้องประเทศได้และด้วยเหตุนี้การรับราชการทหารรูปแบบใหม่จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นขณะที่ก่อนหน้านี้เยอรมนีได้เคยระงับการรับราชการทหารภาคบังคับตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตามการสำรวจของสถาบันวิจัยฟอร์ซ่าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบว่าชายชาวเยอรมนีประมาณครึ่งหนึ่งเห็นด้วยที่จะให้นำระบบกองทัพกลับมาใช้ใหม่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ